ที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตรียมจะเริ่มมาตรการในการแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานครแบบบูรณาการพร้อมทั้งจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเริ่มดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครแบบบูรณาการโดยเน้นระบายรถขาออกจากกรุงเทพในช่วงเวลาเร่งด่วนคือ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีให้เร็วที่สุดโดยเฉพาะถนนวิภาวดีรังสิตถนนพระรามสองถนนสาทรออกถนนราชพฤกษ์มุ่งเน้นระบายรถในเส้นทางหลักเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาติดขัดเกี่ยวพันกันหลายเส้นทางโดยมีศูนย์สั่งการอยู่ที่กองบังคับการตำรวจจราจร รวมถึงสามารถจ่ายค่าปรับใบสั่งได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือธนาคารได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังจะมีการทยอยติดตั้ง Traffic Law Enforcement Camera หรือกล้อง ที เล็กซ์ ตามจุดที่มักมีการทำผิดกฎจราจรหรือทางแยกสำคัญสำคัญประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย จุดโดยเป็นกล้องที่สามารถบันทึกภาพการกระทำผิดกฎหมายจราจรได้ทุกรูปแบบเพื่อให้สามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเข้มงวดโดยกล้อง ที เล็กซ์ นะครับจะสามารถบันทึกภาพป้ายทะเบียนรถยนต์และตรวจสอบการปลอมแปลงแผ่นป้ายทะเบียนได้ด้วยพัฒนาควบคู่กับศูนย์รถหายเพื่อตรวจสอบติดตามรถที่ถูกโจรกรรมคาดว่าจะสามารถดำเนินการเสร็จสิ้นภายในสามเดือนข้างหน้านี้ครับ